ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านครับเราอยู่กับบ้าวมีและชออีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมในรอบ2ปีพี่น้องผมบอกไว้เลยตื่นเต้นที่สุดในรอบ2ปีพี่น้อง แห่กฐินพี่น้องผม ต้องผู้มีเงินบ่พอต้องมีบารมีพร้อมเลยพี่น้องผมเฮ็ดกฐินกองใหญ่ขนาดนี้เอา เบิ่งเอาพี่น้องผม ม่วนซื่นหัวแซวว่ามีกับว่า2ปีที่เฮา ได้มาพบมาพ้อภาพจังซี่ความสวยงามแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาซุ่มตากเขากระตากลงไปเด็กน้อยเต็มอยู่ ตากเขาของเฮา ของยากก็บ่เป็นของบ้านเฮาซ้ำเด้พี่น้องเป็นของทางหนองหินเนาะครับเนาะ เอา แฟนคลับเด็กน้อยเต็มเลยพี่น้องผม
แก้ว
เดี๋ยวเบิ่งกองยาว ทาง เบิ่งกองยาวทาง ยโสธรพี่น้องผมว่าสิเป็นจังใด ความม่วนความซื่น เอาเลยเอาเลยครับเอาขอบคุณหลายๆ ออกเราอยู่ออกเราอยู่พี่น้องหัวขบวนก็อยู่ทางพุ่นแหละครับเดี๋ยวบ้ามีสียางไปลัดเนาะครับเนาะเฮาสียางไปลัด ไปจังไดพี่น้องม่วนซื่นโฮแซวเนาะครับเนาะ ม่วนซื่นโฮแซวสุดๆพี่น้องผมเที่ยน้อย เดินกวางยาวไปจังไดพี่น้องผมอันนี้ว่าพุทธาเพิ่นก็จะด้วยอุบัติเหตุก็เสียไปโดนแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าก็ม่วนซื่นโฮแซว เดี๋ยวสิไปลัดบ้ามีสิไปลัดเอาเพิ่นสิเข้าวัดหรือสิอ้อม อ้อมบ่ ขบวนยาวเด้พี่น้องเฮาสิย่างไปลัดเอา เดี๋ยวเบิ่งคณะมาจากไสพี่น้อง บ้านหนองหินพี่น้องผมเป็นคณะ <coughs> กองยาวบ้านหนองหิน โอ้ตีดี น่าสิจ้างแพงอยู่พี่น้องผม น่าสิจ้างแพงอยู่เดี๋ยว เขาไปทางหน้าไปทางหน้าขบวนกัน ไปทางหน้าขบวนกันพี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกในรอบ2ปีเนาะพี่น้องเนาะที่เราสามารถได้เบิ่งได้ชมได้เชียร์กันแนวนี้ซึ่งว่ามีว่า อยากฟ้อนได้นี่พี่น้องผมอยากฟ้อนได้ ไปเอาบรรยากาศม่วนๆมาฝากพี่ฝากน้องเลยครับเด้อเอาบรรยากาศม่วนๆมาฝากพี่ฝากน้อง ครับ เดี๋ยวเราสินำหัวขบวนไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราสินำหัวขบวนไป เอาขบวนไปฮอดไส เป็นจังใดพี่น้องผม โอ้ยเนาะ อยากยาวนำข้าเจ้านี่ ครับผมพี่น้องครับอ่ะ ถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะโอ้เป็นคณะใหญ่พี่น้องผมเป็นคณะใหญ่ที่ แล้วก็เป็นกองกฐินที่ใหญ่แล้วก็ มากด้วยบุญบารมีแล้วก็ต้นทุนที่สูงคักๆเด้พี่น้องจังซี่จังซี่ได้ เตี้ยน้อยผ้าเลาะ ม่วนขนาดม่วนกว่าหมู่ อ๋อเป็นหยัง
น้ำเปล่าจ้าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเนาะครับเนาะ
ฮ้อนเต้นหลายมันฮ้อนเราต้องพกน้ำเปล่ามากินน้ำ ไปเปลี่ยนกางเกงก่อน
ครับผม เพิ่นได้งานแล้วเด้พี่น้องน้องคายชาเฮา เขาม่วนบ่ม่วนเบิ่งเอาพี่น้องผมคณะบ่เคลื่อนเลยคณะกลองยาว จากบ้านหนองหินยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ ขบวนเฮานี่คือบ่เคลื่อนโตเลยว่านั่นต่อไป เพิ่นจูดอีหยังน่ะ เอาแล้วก็ตรงไปในวัดบ่พ่อ โอ้สิตรงไปในวัดว่าซั่นเอา คณะกฐินเฮาตรงไป เลี้ยวอ้อมวัดบ่ครับต้องเข้าวัดได้อยู่ซั่นบ่ โอ้โอ้โอ้เพิ่นสิเลี้ยวเพิ่นสิเลี้ยวอยู่ครับมีขบวนที่ยาวกว่านี้อยู่พี่น้องเนาะเอาเพิ่นโยน มาแล้วเอาคือโยนหน่อยแท้บาดครูบา มา กวางยาวก็หาว <coughs> ดีอยู่ตัวละพี่น้อง <coughs> เอาพักกินน้ำจักข้าวพี่น้องผมขายยาขายยา ห่วยบ่พักเอาซะเลยตัวนี้โอ้กวางยาวแห้งดีพี่น้องผม อ๋อ ตามความเป็นมาให้ได้เป็นอย่างเดียวนี่ ซื้อไอติมบ่ครับผม ไอติมบ่ไอ้ กินบ่ ว่าครับเอาเลย
ยังบ่ทันได้แห่อยู่
เจ้ต้นของเฮาพี่น้องจำกันได้ว่าพี่น้องงามยศย่อย โอ้ยลูกอ้ายเอ้ย ล้มป้างางนี่เจ้าของรถเพิ่นหนีอัน ครับผม ถึงไปครับผม ถึงแล้ว เบิดจักโบกครับ เบิดโบกเดียวโบกเดียวว่าถึงปานนี้คุณพี่ โบกเดียวมันต้องถึงกว่านี้เด้ ฮะ เอายาวเบิ่งดูยาวเบิ่งดู ยาวที่บ้านเราได้เบิ่ง พูนวัยรุ่นอีกต่างหาก พี่จี้เนาะครับเนาะ เป็นหัวหน้าของหัวหน้าผู้บ่าวแนวพี่น้อง <coughs> เป็นหัวหน้าของหัวหน้าผู้บ่าวแนว เงยหน้ารอๆดูอย่างนี้ หนุ่มไผ่ เบิ่งกองยาว สุดยอดมาเบิ่งกองยาวกับลูกชายรูปหล่อช่วงนี้บ่ต้องห่วงว่าหายหน้าหายตาไปไสพี่น้อง ไปซุ่มปลูกกระท่อมขายพี่น้อง ผมบอกว่ากระท่อมถือกฎหมายแล้วเอาไปขายดีกว่าว่าซั่น เนาะครับเนาะเดี๋ยวกะสิโปรโมทขายในช่องเลยพี่น้องเลย <laughs> หัวหน้าทีมงานวัยรุ่นคู่ฟ้าเฮาพี่น้องผม เอา
เดี๋ยวมาก่อน
คือเฮาบ่จำเป็นต้องย่างเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่จำเป็นต้องย่างมานำรถไอติมไปไส ไปไสพอหันเฮาก็ไปในตัวเลยพี่น้องผม โฆษณาขายไอติมไปในตัวนํพี่น้องผมเอาพี่น้องผมครับผมสวัสดีครับกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ไปมวนๆมามวนๆเอา เพิ่นสิเลี้ยวไว้ไสผู้ว่า นี่แหละครับ <coughs> ประเภทนี้นะอีสานบ้านเฮาบุญกฐินพี่น้องผม รออยู่ไสโอ้ยระวังตำแน่ล่ะโอ้ คือเสี้ยนเลยพี่น้อง มวนๆพี่น้องผมมวนๆซื่อๆบ่ต้องคิดอีหยังหลายมากมายเนาะพี่น้องเนาะบุญบ้านเฮาสิพาไปลอดกวางยาวมวนๆพี่น้อง โอ้ มันก็บ่คือหางหนูแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้2 หรือ 3 ปีหัวหน้ามีทีหนึ่ง โอ้ก็มี3 ปีแล้วไปเหรอ3 ปีแล้วพี่น้อง3 ปีแล้ว เพราะก็มีนี่มันก็ตื่นเต้นแทนบ้านเฮาบ่ได้มันก็มีทุกบ้านพี่น้องผมหมู่บ้านรอบข้างบ่สีเป็นต้นกองหนองไห้บ้านไผ่หน้าเรียง สร้างมีเบิดทุกบ้านผมพี่น้องเป็นมหากฐินเนาะพี่น้องเนาะ เอาคุณแม่ถ้าเดี๋ยวเขากระกายมานี่ครับผม เดี๋ยวกระกายมานี่เนาะคุณแม่กระถาเบิ้งพี่น้องผมคุณแม่กระถาเบิ้งคุณพ่อก็ยังถาเบิ้งเลยพี่น้อง เฮาสิไปรัดได้บาทนี่ รัดใส่หัวหน้าเฮารัดนี่เลยบ่ โอ้ยมันก็ยอดขายก็ดีแล้วเนาะกะเทียนแนวนี่พี่น้องผมเบิ้ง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 พี่น้องผมเฮามารัดเลย เฮาใส่วิธีนี่ขั้นสันนำบ่ทันพี่น้องผมบ้ามีแก่แล้วเนาะครับเนาะ พูดนะย่าวมาแล้วนำทีมโดยพอผู้ใหญ่พี่น้องผมพอผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะผ้ากวดผ้าใด โอ้ยอยากจับแลนเด้เนาะครับ คือสิกุ้มมือสองมืออยู่สันเด้เดี๋ยวนี้ ครับผมตะวันซ้อนพี่น้องผม
คันที่ว่าความเป็นจริงก็จะอุ้มแล่นหมดนะครับ มันจังได้เบิด
ครับผม โอ้โห พี่น้องผมให้บ้ามีถือบ่ได้ได้ผ่านนี่ คันบ้ามีถือเป็นอันตรธานหายไปขี้ไล่ก็หาใบพี่น้อง
ยอดเหรอ
ครับผม
ยอดเหรอ ต้องยอดนี่บ่สิหาย
โอ้ยก็ยอดแล้วเนาะครับ <laughs> ใบหนึ่งก็คุ้มละ อันอยู่ทางล่างมันสิพอไหวบ่นั่นพี่น้องถ้าสวยงามยอมรับว่าผ้านี่เป็นผ้านี่สวยงามพี่น้องโอ้ยรูปแน่ใบแน่พี่น้อง โอ้ยเอื้อมบ่ถึงพี่น้องผมโอ้ยได้ใบก็เอาครับ
โอเคครับ ถ้าคุณยายเหมือนสาธุสาธุ
สาธุครับผม ครับสาธุเอาของคุณยายเหมือนกันหลายพี่น้องผมหลายทุกเจ้าทุกมอง ทุกบอนเอาผู้ว่านกันประพฤกกะว่านไปผู้เจ็บกะเจ็บไปพี่น้อง เก็บกันประพฤติกันพี่น้องผม เพิ่นหว่านมาเฮาก็เก็บ เพิ่นหว่านมาเฮาก็เก็บ เพิ่นบ่หว่านเฮาเก็บบ่ได้ ไอติมบ่ป๋า มันสิสู้แนวเย็นๆ เฮาได้บ่วะ เย็นๆ บาดคอจักหน่อยเด้ป๋า ตอนนี้ผสมโซดา ป๋าเคยเลี้ยงผมอยู่จำได้ตอนนั้น หงส์อย่างดีพี่น้องผม หงส์แดงตะแคงฟ้าเป็นกลมบวย บ่าวมีมานั่งตอนนี้ ตอนบ้าวมีอยู่ไสมุ่น ป๋ายุ่นมาเจียวห้วย บักบุญมีมาว่าซั่นพี่น้องผม ว่ามันสิดึกเหล้าขาว ดึกเหล้าสีไม่บ่าวมีเลย บ่าวมียังจำบ่ลืมบุญคุณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับป๋าเด้อ สิเลี้ยงคืนสองกลมพี่น้อง เอาบรรยากาศไปเต็มที่พี่น้องผม เอาม่วนม่วนความซื่นไปเลยในรอบ 3 ปีพี่น้องผม คุณบวร คุณบวร เนี่ย เอาเต็มที่เลย ยกให้ อายุ 60 กว่าแต่ว่ามาดพี่น้องผมเบิ่งเอาโลด สุดยอดครับว่า
เย้ เอาด้านเดียวนะ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง บ่ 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 สาม สอง หนึ่ง ไปได้ ห้ามดัก ดัก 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 ห้ามไป ดัก ห้ามไป
เอาหน้าเลี้ยวนำเด้อ
เอายาวพี่น้องผมยาวไปยาวไปซุ่มกินเราละยาวไปยาวไป
ไปทางไหนเราบัดนี้
ลงเด้อกันสิ ค่าหลานพี่น้องผมจริงๆนะ ใจอยากไปม่วนคือหยังนี่แต่ว่าค่าหลาน เนี่ยพี่เตี้ยเฮาก็ต้องเข้าใจเนาะครับเนาะเลี้ยงหลานไปเดินหน้าค่ามันลูกพี่ ไปลัดหน้ากองยาวเนาะลูกพี่ใหญ่เนาะ มาฮอดเฮือนงานแล้วพี่น้องผม กองบักใหญ่พี่น้อง กองบักเอฟพี่น้องผม ซุมผู้เฒ่าผู้แก่ย่างนำบ่ได้เด้พี่น้อง จำเป็นต้องมาลัดแบบนี้ล่ะพี่น้องผม โอ้ย น้องปายน้อยเฮาพี่น้อง เอา คือบ่ได้ม่วนกลองยาวนำเขาน้องปาย ดีจ้ะ วันเกิดบ่จ้ามื้อนี้
วันเกิดจ้า
วันเกิด อ่ะ แฟนคลับน้องปาย FC น้องปายสิให้อีหยังแหน่ก็บอกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดเป็นว่าลูกน้องปายเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเด้อครับเด้อ น้องน้องปายพี่น้องผม อ้าว สุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่าน้องปาย แฮปปี้เบิร์ธเดย์
ต้นกล้วยนั่น
อ๋อ เพิ่นมาแล้ว เพิ่นสิไปทางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปไหน เมื่อจ้ะ โอ้ย บ่พอรถนี่นาเตี้ยเนาะ โอ้เนาะ
อ่ะ ก็สิมาถึงบทสุดท้าย บทสรุปของกฐิน มหากฐินของเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โดนๆ ปีมีเทื่อหนึ่งเนาะ ผู้ใดบ่ม่วนก็บ่จักคำว่าล่ะพี่น้องผม อ่ะ มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันพี่น้องผม ทางเจ้าภาพเจ้างานเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งความผู้ดีพี่น้องผม ของน้องๆ บ้านเฮาเนาะพี่น้องผม สุดยอดบ่พี่น้อง เอา อำลาพรากจากพี่น้องไปด้วยกลองยาวชุดสุดท้าย เพลงสุดท้ายพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เอาไว้นี่ในรอบ 3 ปีพี่น้องผม สะใจม่วนสุดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม